สวัสดีครับ ช่องเอกและเพื่อนโชว์ครับผมมาดูว่าใครมาใครมา ใครมาเอ่ยใครมาเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ดาราของช่องเรานะเนี่ย
ใช่วันนี้มา หาเสียบที่นอนค่ะวันนี้จะมาแย่งห้องพี่แก้มเองค่ะทุกคน
ค่ะให้นอนนำเด้อ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่ให้นอนด้วยใครใส่เสื้อสีแดงไม่ให้นอนด้วย
เออทางนี้ทางนี้ เอา วันนี้ใส่เสื้อใครอ่ะ
ใส่เสื้อพี่อุ๋งอิง
ว้าวน่ารักอ่ะขอบ้างได้ปะ
ขอพี่อุ๋งอิงเลย
อุ้ยแบบงาม
เสื้อน้องอุ๋งอิ๋ง
ตั้งแต่ Happy Birthday พี่อุ๋งอิงเลย
บ่ เอาวันนั้นหนูไปเออหนูก็ไปเราเจอกันเรานั่งข้างกัน
ก็ไปก็จำได้
เสื้อน้องอุ๋งอิงอายุ19ปี
13
เอา
พี่อุ๋งอิง
พี่อุ๋งอิง19ปีครับผม
เนี่ยค่ะ
น้องใหม่
แย่งห้องพี่แก้มกัน
นี่ทางนี้เนี่ยแสงเข้าทางนี้หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อย
สูง 166ค่ะ
ไม่หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อย ยิ้มหวานๆให้กล้องหน่อย
เบิ้งข่อยเบิ้งเตี่ยไว้เลยมายืนหาหน่อย
โอเคนี่ มากับไผนี่
มากับยากับตากับยายกับป้ากับ
เออ และหลังจากนี้
ครบเลยค่ะมื้อนี้ค่ะอย่างเดียวค่ะแต่พัดลมค่ะมื้อนี้
บอกโอ้มีอยู่เด้
โอ้ยในห้องมีเป็น3ตัว
แล้วพอ
นี่
แล้วจะกลับไหมหรือว่าหนูจะอยู่คนเดียวหรือมีใครเฝ้าไหมวันนี้หรืออยู่
วันนี้อยู่คนเดียวเลยชายเดี่ยวนอนกับพี่แก้ม
โอ้โหอยู่คนเดียวเลย เออ
มื้อนี้คือป่น
นี่นะครับครอบครัว
นี่ที่นอนหนูน่ารักบอ
ที่นอนไล่อีหยังนี่
ไล่
เมโลดี้บ่
ตี้
คิตตี้หยังเมโลดี้
บ่แม่โอตี
เมโลดี้แม่นบ่เมโลดี้สีชมพู โอ้อันพ่อแม่เพิ่นมาส่งนะครับ
ดูแลน้องแม่เด้อ
อืม ใส่กระปูขางแก้มแล้วก็เบียดแก้ม <laughs> ห้องนะครับเบอร์9
สิได้นอนบ่คะพี่น้องแต่อัน
ซื้อให้หน่อย
แนวนี้สิได้เข้าบ่ได้อยู่
ไปเอาของ
แต่ที่นอนนี่สิได้เข้าบ่ได้
ได้อยู่ได้อยู่เอาวาง กันนี้เด้
เขาทั้งนี้ เดี๋ยวให้นะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะเราเข้าบ้านพักวันแรกค่ะ
เบิ่งไอ้สิถาม
ใจ
เป็นยังไงเราจะได้ออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านแล้วก็รู้สึกยังไงที่ต้องใช้ชีวิตคนเดียว
ก็ใจหายค่ะใจหายมากๆเลยที่ จะได้เข้ามาอยู่ในนี้ก็บ่เคยห่างบ้านจักเทื่อพี่น้อง
สิบ่คิดฮอดพ่อฮอดแม่บ่บัดนี้
คิดฮอดแฮ
เออแต่เราก็ต้องเรียนรู้
ง
นี่ไห่เนาะ
บ่ให้ มื้อนี้มีตุ๊กตาเน่ามานำก็เลยบ่ให้
ให้แก้มออยเอาเด้อเดี๋ยวพี่สิอยู่นำไล่นำอยู่ดอก
ไหนคะตุ๊กตาเน่า
อยู่นำเป็นหมู่ฮอดดึกๆล่ะครับแล้วก็สิเมือห้อง
มาให้ดู
ไม่เห็นมีเลย
หนูมาให้ดู
อืมตุ๊กตาเน่าหรือเปล่าเนอะ และมันเป็นอีกสังคมหนึ่งที่เราต้องก้าวเข้ามาเจอผู้คนมากมายหลายพ่อพันแม่มาพ้อกันบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องทำความเข้าใจมากกว่าการที่เราจะอะไรนะไปปรับหรือว่ายังไงนั่นนี่
เราต้องรู้จัก
อืม
ตัว
บางอย่างเราต้องปรับตัวบางอย่างเราให้คนอื่นปรับตัวบางส่วนมากเราต้องปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นจั่งซี้แหมเพราะว่าทุกอย่างไม่สามารถเป็นไปตามที่ใจเราหวังได้จั่งซี้แหมก็สู้สู้ไปหรือว่าติดขัดอะไรหรือว่าสงสัยอะไรก็ถามรุ่นพี่ก็ได้เออ พร้อมช่วยเสมอ
ที่อยู่ของเขาเลยค่ะ
มื้อแลงสิพาเปิดคอนเสิร์ตมื้อแลงสิพาเปิดคอนเสิร์ตต้อนรับน้องใหม่
โอเค
เออแบบเต้น
รับน้องบ่รับน้อง
แบบเต้น
อันนี้อะไรน้องนิเทศเพชรบ้านแพงเตะ
น้องที่ <laughs> เอาแล้วเย็นนี้เขานัดซ้อมไหมวงหนึ่ง
ซ้อมค่ะซ้อมตอน1
กี่โมง
ทุ่ม
1 ทุ่มถึง
1 ทุ่มคู่กันยังไม่บอกเลยค่ะคู่ไก่บอกแค่1
อืม เราต้องหาเวลาไปไลฟ์ด้วยกันแล้วแหละ
มื้อนี้เต้นครั้งแรกค่ะเต้นครั้งแรก
เต้นได้อยู่ดอกฟ้อนบ่งามหนึ่ง
อุ้ย เคยเต้นโดนแฮะ โดนตั้งแต่ อนุบาลเลยคนมาเต้นแต่ว่าพ่อใหญ่ว่า
อืม
คนเต้นอยู่ในวงเลยอยากเบิ่งน้องไม้เต้น เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ล่ะ
ถ่ายรูปกับครอบครัวหน่อยไหม ถ่ายรูปกับครอบครัวหน่อยเร็ว เออ <laughs> มาถ่ายหันหน้ามาทางนี้ก็ได้ครับ น้องใหม่อยู่กลางมาส่งน้องแล้วแกมา
เอาพ่อเขาไป
พ่อเข้าพ่อเข้า พ่อเข้าเข้า
อ๋อ
สวย
ครับ
เออ
น้องใหม่ชื่อใหม่
เออ น้องใหม่ชื่อใหม่
แล้วแต่จะเรียก
อืม
น้องใหม่น้องใหม่แล้วแต่จะเรียก
อื ม
ขอบคุณนะคะฝากลูกเล่นน้องในเด้อลูก
เออ
น้องยังไม่ไงจะสูงตามให้เด้อมาแรง
ทรงนี่บ่ให้ดอก ทรงนี่บ่ให้
อันนี้ของป้าปิ๋วมาจากสหรัฐ
อืม
เม็ด วันนี้กับนี่ถ่ายรูปเฉย
ให้พี่แย่งกินได้เด้อลูกเด้อ อืม พี่จะเอาไปปลูก
คือเม็ดอีหยังอ่ะ
เม็ดอะไรใครรู้
พี่จะเอาไปปลูก ในบักแต้ มันคือในบักแต้
แมน
ขนมดูไบ
ดูไว้ เออคือว่ามันในตอนนั้นถ้าได้แก้ไหม
นายบักแต้
เป็นในอันนั้นจะบอกด้วยค่ะแม่
จ้ะ
ในหยังอ่ะ
ก็ยังว่าในบักแต้
ในฝรั่ง
เออ
ในดูไบ
พิสตาชิโอ
นี่
ยังก็ไอชูชูชู
เออชื่อเออ
มันจะมีอร่อย อันนี้อร่อยบางอันมันจะ
เหมือนมะม่วงหิมพานต์ไหมครับ
เหมือน
บอกเออเหมือนมะม่วงหิมพานต์
โอเคค่ะ
อืม
สหรัฐค่ะที่มาจากสหรัฐเลยทั้งสองอย่างนี่เลย
บ่
บุกมาไกล
บ่โอ้ให้พี่กินน้ำในเด้อนมขวดนั่นน่ะ
บ่แม่นนม
อ้าวอีหยังสถาน
บ่แม่นค่ะนี่เป็นน้ำหอม
บ่เออนึกว่านมกำลังอยากกิน
นมโลโก้สีแดง
<laughs> เอา <laughs> พากันมานี่ไผคนไหนแม่คนไหนแม่ มีบ่
บ่ได้มานำ
แม่บ่ได้มามีไผมาแน่ครับเนี่ย
ยายมียามีตา
เออยายมียายมีตาเรามาดู
หลาน
คนนี้เป็นอะไรกับน้องครับ ป้าเออ ก็เหมือนเนาะ
เป็นครูเหรอคะ
น้องก็หน้าเหมือนป้าอยู่นะ
คุณครูเหรอใช่ไหม ไม่ใช่ หนูนึกว่าเป็นคุณครู
อันนี้คุณครู
อ๋อ
คุณยายเฒ่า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 
สอนอันนี้สอนวิชาอย่างเงี้ยนี่
ที่สอนเด็กน้อยลูกสอนทุกวิชา
บ่
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว เอา
เป็นครูตั้งแต่26ลูก
อุ้ยปีแม่ผมเกิดเลย26
เรียกว่าสั้นนะ
เอามาที่นี่ที่ตาบ้าง
อ๋อตา
เออตาให้ยังล่ะ
ตาอยู่นำมา3-4 มือผ้ากินจะอาหารถึงต้องการ ที่นี่ตาตาจับมือมาแล้ว ตาจะปล่อยมือกลับบ้านกับซองอยู่คนเดียวอยู่ในน้ำนองเขาอยู่ให้
อย่าหายเด้
อย่าหาย
น้ำตาห่วงเลยนะ
ถ้าจะหายก็หายนะนี่ตาหายเงินแต่กระป๋องหนึ่ง
มีกล้วยพร้อม กอดแล้ว กอดหน่อยกอดทุกคนเลยกอดน้องทุกคนเลย
จากจับมือตาจะปล่อยกินฮอดตาก็โทรหาเอา
เป็นคนดี
หายแล้ว
เป็นคนดี
เป็นคนดีอยู่ที่ไหนก็มีคนรัก
เป็นคนดีอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วอยู่ที่ไหนก็มีคนรัก
มาอยู่ต่างที่อยู่ให้ได้นะลูก
สู้กันไปนะ
อ๋อป่าเลยที่ไห่เล่านั่นน่ะ
เข้มแข็งเหมือนตาเข้มแข็งเหมือนตาความเข้มแข็ง
โอเค ยายก็มาส่งหนูได้แค่นี้เลยลูก ยังไงหนูก็
เดี๋ยวจะกลับมาดูแลเดี๋ยวกลับมาดูแล
ให้ไหวต้องก้าวผ่านมาเหมือนที่เราเคยไปไหนมาไหนแล้วก็สู้กันมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็สู้ต่อไปอีก
แบมค่ะ
น้ำตาจะช่วย
หลายๆก็ไม่เป็นไร
อารมณ์ฉันยังมาจบจากเมื่อคืนเนาะ
บ่เคยห่างบ่เคยห่างพ่อแม่บ่เคยห่าง
โอ้ยหนูได้สีไห่เนาะ
ผู้เลี้ยงแก่ผู้เลี้ยงแก่
บ่เคยห่างกันจักเทื่อ
ให้ก็ให้
โอ้ยฉันก็ร้องไห้แล้วเนี่ย
เออ น้ำตาโหงแล้ว คลิปนั้นได้สีไห่
หนูเฮ็ดให้ได้ความฝันของหนูมาหอดแล้ว งานส่งหนูมาหอดฝันแล้วให้อดทนเอาเพิ่นมาจังใดก็สู้ มันไป ถามฟังให้มันตลอดลูก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกสู้อยู่แล้วละ
ให้ได้เด้อ
ข้าจ้าข้าจ้าข้าจ้าเนี่ยอยู่ได้ตลอด ทุกคนเป็นพี่เราหมดนะอยู่ที่นี่ทุกคนเป็นพี่เขามาก่อนหมด
ทำด้วยค่ะทำได้
ที่พ่อได้หลานเด้ออย่าเกลียดให้ตาเด้อพ่อมักตาทิ้งรอแบบนั้นถึงอยากให้แม่สบายใจทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจบ่ลูก
โอเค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 
พูดอะไร ผู้ชายลูกผมจะได้ไห้น้ำเนาะ
โอ้ยน้ำตาห่วงแล้ววันนี้พ่อ
คิดทอน
ให้แบบตื้นตันใจน้ำเนาะหลานเนาะ
อืม
เออ
เอา
สู้ๆอดทนอดทน ความดีลูกมันสิอยู่กับเจ้าของไปตลอดชีวิตนะลูก
ไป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 จับมือระวังเถอะ
โอเค แล้วสิบ่ได้ไปจะสิอันนี้ชุดสีปุ่มไว้
จะได้เรียนแบบคลิป
เพิ่งออกจากบ้านเพิ่งออกจากบ้านในชีวิต
เนาะระหว่างมาอยู่บ้านพักเนาะเราอยู่คนละวงเดี๋ยว ระหว่างอยู่เดี๋ยวดูแลเอง นี่แก้มกับเอกเดี๋ยวดูแลเอง
ในบ้านเขาเรียกอะไรรถแห่รถเนี่ยบอกไปบอกไปกับหนูยันถ้าเขาตีกันหนูบอกว่าทัน นะ นี่คือครูนี่คือครู ก่อน
โอเค ครับผมคลิปนี้ก็ฝากติดตามให้กำลังใจน้องใหม่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ
ทีม